สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ น้องอคิณยกซดน้ำมะพร้าวสวนข้างบ้าน หวานชื่นใจเนยโชติกาแหลงใต้ไฟแลบ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหวานชื่นใจสุดๆ สำหรับน้ำมะพร้าวหอมลูกโตที่น้องอคิณ ลูกชายของนางร้ายซุปตา เนยโชติกาที่ตั้งหน้าตั้งตายกซดจนหยดสุดท้าย ซึ่งงานนี้นอกจากเด็กๆจะได้ดื่มด่ำกับวิถีเรียบง่ายติดธรรมชาติ แถมยังได้สูดอากาศบริสุทธิ์กันแบบชุ่มปอดแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักผลไม้สดๆ หลากหลายสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ริมรั้ว โดยเฉพาะต้นมะพร้าวหอมพันธุ์เตี้ยที่ออกลูกเต็มต้นให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยกันแบบจุใจ ในขณะเดียวกันเนยโชติกาก็ดูเหมือนจะแฮปปี้กับโมเมนต์ดังกล่าวอยู่ไม่น้อย เพราะไม่เพียงแต่จะได้เห็นลูกๆมีความสุขกับกิจกรรมของกินอร่อยๆจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เจ้าตัวยังได้ใช้โอกาสนี้แหลงใต้ไฟลุกไฟแลบกับคุณแม่สุดที่รัก อย่างออกรถให้หายคิดถึงอีกด้วย ว่าแต่ลีลาเฉาะมะพร้าวให้หลานๆของคุณยาย แข็งแกร่งสุดเลย ได้ใจคนดูอย่างเราจริงๆจ้า ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ครอบครัวของเนยโชติกา มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ